สวัสดีค่ะ เฟรนช์ฟรายรินทร์ณฐา อัจฉริยวัฒนกุลนะคะ วันนี้เฟรนช์ฟรายอยู่ที่ร้านแว่นตาท็อปเจริญค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนของกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศไทย ร้านแว่นตาท็อปเจริญหาง่ายมากๆ สะดวกที่ไหนไปที่นั่นเลยนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีอีกเหมือนกันนะ ว่าแว่นตาท็อปเจริญเนี่ยเป็นศูนย์รวมแว่นตาชั้นนำระดับโลก มีหลากหลายแบรนด์ในที่เดียวเลยค่ะ มาที่เดียวเนี่ยรับรองว่าได้แว่นกลับไปแน่นอน อย่างวันนี้ใกล้เข้าช่วงปีใหม่แล้ว เฟรนช์ฟรายอยากจะมาตรวจวัดสายตาจะมาตัดแว่นใหม่ค่ะ เพราะว่าเตรียมที่จะไปทริปแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรกันนั้น ตามมาได้เลยค่ะ และนี่เลยค่ะเฟรนช์ฟรายเลือกแว่น Cartier ค่ะ เป็นแบรนด์เนมโปรดของเฟรนช์ฟรายเลยนะคะ มีประวัติอันยาวนานหรูหราร่วมสมัยนอกจากลายเครื่องประดับที่สาวๆหลายคนเนี่ยชอบแล้ว แว่นตานี่ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาช่วยเฟรนช์ฟรายเลือกแว่นกันด้วยนะ ว่าจะเลือกแบบไหนดี แบบนี้ก็สวย แบบนี้ก็สวย อุ้ยสวยหลายแบบเลยค่ะ มาเร็วช่วยกันเลือกหน่อย หลังจากเลือกกรอบแว่นที่ถูกใจแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาวัดค่าสายตากันค่ะ กับผู้เชี่ยวชาญแว่นท็อปเจริญ เขาก็กระซิบมาบอกเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ เราควรจะวัดค่าสายตาทุก หก เดือน พร้อมแล้วนะ วัดได้เลยค่ะพี่ ว้าว เรียบร้อยค่ะ ไม่รู้ว่าสั้นเยอะหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเชื่อฝีมือผู้เชี่ยวชาญที่นี่นะคะ เขาก็แนะนำเป็นไฟดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เฟรนช์ฟรายได้แว่นใหม่มาแล้วนะคะ ตัดวันนี้แล้วก็ได้รับแว่นเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังจะตัดแว่นต้อนรับเทศกาลปีใหม่ หรือว่ากำลังจะหาแว่นตาให้กับคนรักนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ แว่นท็อปเจริญ เพราะว่า New Year นี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาดีมากๆเลยค่ะ อยากจะให้มาช็อปแว่นตากันนะคะ ที่ร้านแว่นท็อปเจริญ ทุกสาขาทั่วประเทศไทยที่นี่เขามีแว่นแบรนด์เนมหลากหลาย แล้วก็มีหลากหลายทรงด้วยนะคะรับรองว่าตอบโจทย์ทุกวัยเลยละค่ะ พิเศษสุดๆสำหรับแฟนคลับของเฟรนช์ฟรายเพียงแค่โชว์วิดีโอนี้ที่คุณรับชมอยู่ หรือว่าแจ้งโค้ด Top เอฟ เอฟ T O P F F เข้ามานะคะ ใช้ได้กับร้านท็อปเจริญทุกสาขาเลย คุณจะได้รับส่วนลดทันทีเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แบบ on top โอ้โห ราคาดีมากๆเลยนะคะ ใช้ได้ที่ร้านแว่นท็อปเจริญ และท็อปเจริญช็อปออนไลน์ด้วยค่ะ โอ้ยต้องมาช็อปแล้วแหละ Happy New Year จากท็อปเจริญค่ะ ราคาดีมาก